ขอพูดถึงประเด็นสำนักพุทธหน่อยวันนี้
สำนักพุทธ
สำนักพุทธนี่ได้ยินข่าวว่าทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้ามีมุสลิมเป็นผู้ไปกำกับในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย
ครับ
ได้ยินข่าวมาว่าอย่างนั้นมาสังเกตในสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเดี๋ยวนี้นี่ออกกฎออกระเบียบอะไรไม่รู้ไปให้มสออกมติให้นี่ล้วนมาจากสำนักพุทธ
ครับ
แล้วก็เสนอความคิดไปให้มสอนุมัติให้
ครับ
ได้ยินข่าวมาว่าสำนักพุทธคนปัจจุบันใช่ไหม
ครับ
ก็นั่นแหละว่าเป็นได้ภรรยาเป็น
ได้ภรรยาเนี่ยเป็นมุสลิมนะครับ
ก็นั่นแหละนี่แหละคือปัญหาหนึ่งซึ่งเขากำลังจะทำเพื่อให้ศาสนาพุทธนี่มันสิ้นไปจากประเทศนี้ให้ได้
ครับ ครับ
เมื่อศาสนาพุทธสิ้นไปจากประเทศนี้ได้แล้วนี่ศาสนาพุทธสิ้นไปชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะอยู่ไม่ได้
ครับ
อยู่ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าถ้าเขาทำสำเร็จสถาบันหลักตรงนี้ขัดต่อหลักศาสนาเขาแน่นอน
ใช่ครับ
นี่แหละใครที่อยู่เบื้องหลังเมื่อก่อนนี้ เห็นพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาที่เคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
กระทรวงยุติธรรม
เห็นไปเบียดเบียนพระโอ้เยอะแยะมากมายก่ายกองภาพมันปรากฏเห็นอยู่นี่นั่นเพราะอะไรและปัจจุบันนี้เมื่อก่อนนี้พงพรพรามเสน่ห์ใช่ไหมเป็นผอ.สำนักพุทธต่อมาก็เป็น
ครับ ครับ ใช่ครับ เป็นที่ปรึกษาประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ส่งไปดูแลสำนักพุทธหรือมหาเถรสมาคม
นั่น นี่แหละคือกระบวนการนี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการ เป็นเครือข่ายที่มาจากผู้ดีปี
ครับ
มันเป็นเครือข่ายกันมา
รับลูกเป็นเครือข่ายเลย
มันรับลูกกันมาซึ่งเขาจะปฏิเสธก็ช่างเขาแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกันมาแบบนั้น
ครับผม
และศาสนาพุทธนี้พระสงฆ์ก็อยู่ยากห้ามบิณฑบาตเกินเวลาห้ามบิณฑบาตนอกสถานที่ห้ามบวชเณรถ้าไม่จบม.3
ครับ ครับ
มันเป็นการบอนไซทั้งนั้น
ครับ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้ไม่ได้บอกอย่างนี้แต่สำนักพุทธรู้สึกว่าใหญ่กว่าพระพุทธเจ้า
ใหญ่กว่า พระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นนี่ถึงบอกว่าใหญ่กว่ามสอีกด้วยมสก็ต้องเกรงใจ
ครับ ครับ
อาตมาถึงบอกว่าเอาคนต่างศาสนามาดูแลศาสนาพุทธเนี่ย
เราพูดได้ไหมครับว่าสำนักพุทธยุคนี้ถูกมุสลิมกำกับควบคุมดูแล
พูดอย่างนั้นได้เลย
พูดได้เต็มปากเลยนะครับ
พูดอย่างนั้นได้เลยไม่สงสัยอาตมาไม่สงสัยเลย
ครับ
พูดอย่างนั้นได้ไม่สงสัย
ครับครับ
ถ้าเป็นชาวไทยชาวพุทธจริงๆเขากลัวบาปเขาจะไม่ทำอะไรต่อพระสงฆ์ต่อองค์สามเณรต่อวัดวาอารามอย่างนี้เพราะเขากลัวบาปถ้าคุณพุทธจริงๆนะ
ครับ ใช่ครับ
นี่แหละมาถึงยุคปัจจุบันนี้ตั้งแต่ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาตอนนั้นพูดถึงตอนที่ท่านเป็นรัฐมนตรียุติธรรม
รัฐมนตรียุติธรรมเราไม่ไปแตะตำแหน่งองคมนตรีของท่าน
ไม่อันไม่แต่ต้องอันนี้ไม่แต่ต้องเราพูดถึงอดีตต่อมาก็พงพรพรามเสน่ห์ต่อมาก็ยุคปัจจุบันนี้
ครับ ครับ ครับสืบทอดมา คุณณรงค์ทรงอารมณ์
สืบทอดกันมาเพื่อทำลายตรงนี้นี่แหละสิ่งเหล่านี้นี่ล้วนเกิดจาก
บังเปรมล้มเจ้า
ลูกใช่ นี่แหละ